ถ้าจะเป็นลม เออเรามียาดมนะสมุนไพรห่อผ้า
ของหงไทย
ของหงไทยอ้าวลองดมที่ชื่นใจลองดมดูอ่าดมเลย เป็นไงรสชาติ กลิ่นเป็นไง
หอมมากจ้ะลุง
หอมมากพอดมไปมีความรู้สึกยังไง เอา
ดีขึ้นเลยจ้ะลุง
ดีขึ้นนะเอากาลองอ่านที่อ่านอ่านที่ว่ามันสรรพคุณอะไรมั่งดูสรรพคุณ มองเห็นไหมหนังสือ เห็นกาก็ได้อ่ะเห็นตราหน่อยตราหน่อยอ่ะ สมุนไพร จากบริษัทสมุนไพรใช่ไหมเป็นยาหม่องที่ห่อผ้ามีเขาเรียกอะไรรสไม่ใช่รสก็เรียกกลิ่นกลิ่น
ใช่จ้ะ บรรเทาอาการคัดจมูกจ้ะ
น้ำมูกไหลใช่ไหมแล้วกินกินพิมเสนนะ อันนี้คืออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์กายโชว์กายกินกินกินพิมเสนเอาดมดมดม เอ้าแล้วคนสองคนนะเอาไปอะไรกันเดินเดินกระเพกมาเนี่ยเดินกระเพกมาเนี่ยเอ๊ะเอ้า
โอ้ยจะเป็นลมเหรอนี่ใช้สิ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไปลมอย่างนี้ลักษณะนี้ลำปวดปวดปวดขาที่
ปวดขาจะลุง
หัวเข่า
มีอะไรไหมจ๊ะแก้บรรเทาแก้ปวดขาจ้ะ
อ๋อ เอ้าปะโทมีมีอันนี้ดมไว้ดมไว้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลุงมีมาเนี่ยลูกมีมาเนี่ยอย่ามองไปแล้วใช่ไหม
ไหนจ๊ะลุง ใช่จ้ะ
เอ้ยเอ้าตายก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ยาอย่ามองเดี๋ยวก่อนนี่พกไว้เยอะเพราะลุงเขาขี้เป็นลมนะเออนี่อย่ามองมีเอาละเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปทางนู้นหน่อยอันนั้นป่วยอีกแล้วขอหน้าตรงนี้เลยหน้าตรงนี้เลยเอานี้เลยนะเอาเป็นตรงไหนตรงไหน
เป็นตรงไหนจ๊ะ
ที่ขาหรือที่ไหนเอาที่ขาลำใช่ไหมลำใช่ไหม
ขาจ้ะ ใช่จ้ะ
ไม่เป็นไร ดมก่อน อ้าวลองดูสรรพคุณดิสรรพคุณมี
มีน้ำมันงา
เออ
น้ำมันมะพร้าว
อ่า
ไพรว่านนางดำ
โอ้โหแล้วสีเนี่ยไม่ได้ยอมนะสมุนไพรล้วน
สีจริงเลยจ้ะ
อ่างั้นเอาเอามือป้ายเอามือป้ายแล้วทาทามันจะมีความรู้สึกว่า ร้อนร้อนร้อนที่ขาทาที่ขาเออทาที่ขาเลยเออเรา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 ลำใช่ไหมเมื่อยใช่ไหมปวดเมื่อยสามารถ ทาและมันจะซึมซับเข้าไปในเนื้อในผิวแล้วมันจะมีความร้อนร้อนไหมเริ่มร้อนไหมใช่ไหมเออร้อนร้อนคือร้อนเนี่ยมันร้อนการรักษานะมันไม่ใช่ร้อนแบบอุ้ยร้อนแบบไฟไหม้นะแล้วสรรพคุณเนี่ยดีมากเลยสำหรับคนที่ล้มหัวเข่าบวมหรือเคล็ดขัดยอกใช้น้ำมันหม่องตาสมุนไพรจากบริษัทหงไทยสมุนไพรจำกัดนะให้พวกเราทาเนี่ยนะอ่ะใครใครมีมีปวดแขนป่ะปวดแขนทาได้ทาได้อ่ะแตะมาหน่อย
โดนมดกัดจ้ะ
มดกัดเอา
มดกัด
มดกัดแสดงเบาหวานขึ้นดิ <laughs> อ่าทาทาทาเออใช้ได้หมดใครเป็นลมนิกกี้ใครเป็นลมไปแล้วใช่ไหมแล้วดมไปแล้วใช่ไหมอยู่อยู่ไหน
นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ
เอออ่ะ มามาชูเลยชูเลย
สมุนไพรหงไทยขอบคุณที่ทำให้เราในวัน
สมุนไพรหงส์ไทยขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้